ระวังจะถูกดึงข้อมูลในมือถือเรา หรือแอบเจาะแอบส่องดักดูข้อมูลในมือถือเรา คนที่ซื้อโทรศัพท์มือถือมือสองมา เมลนั้นไม่ได้สมัครเอง เมลนั้นๆเนี่ยถูกฝังอยู่ในเครื่อง โดยที่เราไม่รู้เลยครับว่า username password เมลที่มันอยู่ในเครื่องตัวนี้มันเป็นเมลอะไร ดังนั้นครูหนึ่งแนะนำให้พวกเราไปสมัครเมลมาใหม่ครับ แล้วก็เอามาผูกใส่ซะ แต่ก่อนที่เราจะมาผูกใส่ได้นั้น เราจะต้องเอาเมลตัวเก่าออกจากมือถือเครื่องนี้ซะก่อน วิธีเอาเมลเก่าที่อยู่ในเครื่องนี้ออกจากระบบ ไปดูกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนำเอาบัญชีเมลที่มันฝังอยู่ในมือถือเครื่องนี้ ออกจากมือถือกันไปดีกว่าครับ เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ ปลอดภัยอย่างแรกก็คือลดการเสี่ยงในการถูกแฮ็กข้อมูล ถ้าเกิดว่าเจ้าของเมลตัวเดิมนั้นน่ะ เขาเอา username password ไปกรอกใส่เครื่องอื่นเนี่ยเขาจะสามารถ control หรือดึงเอาข้อมูลที่มันอยู่ในมือถือเครื่องนี้ที่เราใช้งานอยู่เนี่ยได้สำหรับคนที่ไม่รู้ว่า username password อะไร และก็สำคัญมากๆสำหรับคนที่ ไป ซื้อเป็นเครื่องมือสองมาแล้วมันมีเมลฝังอยู่ แต่ว่าโชคดีก็คือเครื่องนี้ยังใช้งานได้อยู่ และอันที่สองครับ ถ้าเกิดว่ามือถือเครื่องนี้ เราจำเมลไม่ได้เลย เราไม่รู้ว่า username password อะไร แต่เราดันไปเผลอล้างเครื่องแบบคืนค่าโรงงาน มันจะทำให้ติดหน้าบัญชี Gmail ดังนั้นเราควรจะมาเอาออกกันซะก่อน แล้วก็ไปสมัครเมลใหม่มาเอามาใส่ซะ วิธีการนำเอาเมลที่มันฝังอยู่ในเครื่อง ออกให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ให้ไปที่การตั้งค่า แล้วเลื่อนหาครับ หาบัญชีนะครับ นี่บัญชีและซิงค์นะครับ เครื่องแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ย ฟังก์ชันเมนูมันอาจจะแตกต่างกัน แต่ให้หาคำสั่งประมาณนี้ให้ได้นะครับ ในเครื่องที่ครูหนึ่งใช้สาธิตตัวอย่างตัวนี้จะเป็น Redmi นะครับ ก็กดไปที่บัญชีและซิงค์ แล้วให้เราไปหาคำสั่งที่เขียนว่า Google นี่ Google ครับ กดเข้าไปที่ Google แล้วเลื่อนหาครับ มันจะมีติ๊กเครื่องหมายถูกเห็นไหมครับว่า Gmail ปฏิทินนะครับ แล้วก็รายชื่อไดอะไรต่างๆ เห็นไหมครับ มันจะติ๊กเครื่องหมายถูกแบบนี้ ซึ่งอย่างที่ครูหนึ่งบอกไว้ข้างต้น มือถือแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันอาจจะหน้าตาไม่เหมือนกัน แต่ยังไงก็แล้วแต่ให้ท่านผู้ชมไปหาคำสั่งว่าเอาออกจากระบบให้ได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ที่จุดสามจุดอะไรเงี้ยก็กดจุดสามจุดตัวนั้น แต่ใน Redmi ตัวนี้มันจะอยู่ที่เพิ่มเติม กดไปที่เพิ่มเติม แล้วเลือกตัวนี้ครับนำบัญชีออก กดยืนยันครับนำบัญชีออก สังเกตเห็นไหมครับว่า Google ตรงนี้หายไปแล้วนะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วเราก็กดปัดทั้งหมดออกไปได้เลย นะครับพอหลังจากนี้แล้วเนี่ยเครื่องตัวนี้มันจะเป็นเครื่องเปล่าๆคือไม่มีเมลฝังอยู่ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราไปดาวน์โหลด Play Store มันจะไม่สามารถโหลดได้ มันจะบอกว่าลงชื่อเข้าใช้แบบนี้ ดังนั้นท่านผู้ชมก็ต้องไปสมัครเมลมาก่อน แล้วก็มากรอกใส่ วิธีการสมัครเมลต่างๆนั้น ครูหนึ่งเคยทำคลิปสอนไว้แล้วให้ย้อนไปดูที่ Playlist ที่เขียนว่า Gmail ได้เลยนะครับ ในนั้นครูหนึ่งจะสอนวิธีสมัคร Gmail ไว้ให้ ก็ไปดูตาม playlist ที่ครูหนึ่งแนะนำได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวครูหนึ่งจะใส่ลิงก์ วิธีการสมัครไว้ด้านล่างของคลิปนี้ไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเราปลอดภัยแล้วครับ อันนี้เราก็สามารถ ใช้มือถือเครื่องนี้อย่างปลอดภัยแล้ว หรือใครจะกดล้างเครื่องก็ล้างได้ ทีนี้มันก็ไม่ติดล็อกหน้าบัญชี Gmail แล้ว เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะล้างเครื่องเนี่ย ถ้าเราไปที่การตั้งค่าในฝั่งของ Redmi เนี่ย มันจะมีในส่วนของ Xiaomi ด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูตรงนี้ครับ ไปที่บัญชีและซิงค์เหมือนเดิมนะครับ เราจะเห็นเนี่ยครับ Xiaomi Cloud ตัวนี้อย่าลืมเข้าไปกดออกจากระบบตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ออกจากระบบตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราล้างเครื่องปุ๊บมันจะติดล็อก เจ้าตัว Cloud ของ Xiaomi ด้วยนะครับ ก็เอาออกให้หมดนะครับ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวครูหนึ่งจะมาทำคลิปเพิ่มเติมให้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในเครื่องสาธิตตัวอย่างตัวนี้จะเป็น Xiaomi ท่านผู้ชมใช้เครื่องยี่ห้อรุ่นอื่นๆ คอมเมนต์บอกไว้นะครับ แต่ยังไงแล้วครูหนึ่งรวบรวมเครื่องแต่ละรุ่นเอาไว้ให้ที่ playlist ที่เขียนว่า Gmail แค่นี้เราก็ปลอดภัยจากการถูกแฮ็กถูกเจาะถูกส่อง ดักดูข้อมูลในมือถือของเรา ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์เข้ามามีประโยชน์ให้ด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ